ทริปนี้ฉันจะต้องไม่โดนโกง มาคอยดูว่าฉันจะโดนโกงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ URAreYou นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ URAreYou ก็จะมา ขอเล่าประสบการณ์ตอนที่ไป hochimin มุ่ยเน่นะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า คือ URAreYou อ่ะไปมาเป็นปีแล้วนะคะ ไปตั้งแต่พฤศจิกาหกหนึ่ง คืออยู่ๆอ่ะก็อยากจะทำคลิป hochimin มุ่ยเน่มาแชร์บ้าง แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิด มันไปไม่ได้ไง รู้สึกตื่นเต้นไงก็ไม่รู้คือ มันไม่ใช่คลิปที่แบบเราไป vlog แบบ real ๆอ่ะ มันเป็นการเล่าถ่ายทอด ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกแบบเขินๆ ก่อนที่จะเริ่มอ่ะ รบกวนนะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ใครที่กด subscribe แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ชอบก็ กดอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่อยากจะกดเลยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ จะได้ช่วยดันคลิปหน่อยนะคะ <laughs> ตรงๆกันแบบนี้เลยแหละ ขอกันตรงๆกันแบบนี้เลยอ่ะทริปนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า เราไปกันผู้หญิงหกคน ผู้หญิงล้วนหกคนหกคนเนี้ยยังไม่มีใครเคยไปที่เวียดนามเลยนะ มีเราคนเดียวที่เคยแบบไปเวียเครื่องที่เวียดนามบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่เคยที่จะไปเที่ยวในเวียดนามแบบจริงจัง จองตั๋วเครื่องบิน จองที่พักจ่ายเงินทุกอย่างจ่ายเงินหมดแล้วนะ พอใกล้จะถึงวัน เพื่อนนางนึงนางท้องจ้านางท้อง สละเรือจ้าสละเรือไปหนึ่ง เพื่อนอีกคนนึงนางปวดหลัง ปวดแบบปวดมากอะ่ะ ก็สละเรือไปหนึ่ง เหลืออยู่สี่คนทริปจะล่มไหมวันนี้ ไม่ล่มจ้า ในที่สุดเราก็ได้ไป แต่ไอ้สี่คนนี้เป็นเพื่อนกันสามคนนะ ส่วนอีกคนนึงอ่ะเป็นพี่ที่เคยไปปาร์ตี้ด้วยกันกับเราเจ็ดโมงครึ่งปุ๊บ ถึงที่สนามบินที่ hochimin ถึงสนามบิน hochimin ปุ๊บเราก็เดินออกมา คือสนามบินมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ เดินออกมาปุ๊บ เพื่อเล็งหาที่อ่าที่จอดรถเมล์ สายหนึ่งห้าสองสีเขียว เพื่อที่จะไปที่ตลาดเบนถัน เพราะทริปนี้เราตั้งใจไว้แล้วว่า ฉันจะนั่งรถเมล์ออกจากสนามบิน เพราะฉันอยากจะถ่ายรูปทำ ทำรีวิวอะคือสมัยนั้นอะ ยังถ่ายรูปทำรีวิวอยู่ ยังไม่ได้แบบอัดคลิปทำ YouTube ค่าตั๋ว ห้าพัน ดอง แต่เราอะจ่ายไปสองใบคือ หนึ่งหมื่น ดอง เพราะว่าเราจ่ายตั๋วอีกใบหนึ่งอะเพื่อวางกระเป๋าตัวเอง เราใช้วิธีการเปิด จี พี เอส ไประหว่างเดินทาง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใกล้จะถึงตลาดเบนถัน คือใกล้จะถึงปลายทางแล้วหรือยัง เราจะได้เตรียมตัวลง เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า ป้ายไหนคือป้ายตลาดเบนถันนึกภาพออกไหม เราก็เดินตาม จี พี เอส ไปนั่นแหละ แต่ อี จี พี เอส มันหลอกไง แต่ด้วยความที่โชคดีก็เลยเจอน้องๆนักเรียน เดินมาพอดี แล้วก็เลยถามน้องๆนักเรียน น้องๆบอกว่า เฮ้ย ยู อยู่ตรงกันข้ามนั่นไง อยู่ข้างหน้าอยู่นั่นไง ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ที่พักที่อยู่ตามหา และเดินมาสองรอบแล้ว ทำไมไม่เห็นป้าย แปดตาสี่คน ไม่เห็นป้ายที่พักเลย ที่พักที่เวียดนามอ่ะ เขาจะทำคล้ายๆกันหมดเลยนะ ป้ายที่พักอ่ะ ข้างหน้าจะไม่ใหญ่ จะเล็กๆ เขาจะเน้นทรงแบบ ทรงแบบสูงๆ ที่พักแบบทรงสูงๆ แล้วก็ ทางเข้าแคบๆ เป็นที่จอดรถเล็กๆ บันไดทางขึ้นแรกๆแคบๆ แต่เข้าไปข้างในคือแบบครบอ่ะ มีลิฟต์ มีทุกอย่าง นี่ก็ชอบนะ ชอบการออกแบบแบบนี้เหมือนแบบ เหมือนออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้มันใช้แบบคุ้มค่า แต่ป้ายอ่ะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้ เดินมาสองรอบแล้ว ร้อนมาก อยากจะอาบน้ำเต็มที่ แต่โชคดีที่ต้องขอบคุณน้องๆนักเรียนแก๊งนั้นนะคะ ที่ทำให้เราแบบเจอที่พักที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง พอถึงที่พักเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการเช็คอินเรียบร้อย ก็ขึ้นไปนอน ก็เป็นสองห้องเนาะ มีสี่คน ก็เป็นที่พักสองห้อง อีกสองห้องนึงก็สละเรือไป ไม่เป็นไร เราจะไม่แยกกันนอน ตื่นขึ้นมาตอนเที่ยง อาบน้ำ เปลี่ยนชุดอีกแล้วจ้า ฉันฮีเปลี่ยนชุดอีกแล้ว แค่ออกไปกินข้าวก็ต้องเปลี่ยนชุดนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ร้านนี้แหละ ก๋วยจั๊บยวนร้านดังที่เขาบอกว่าต้องมาชิม ที่เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน มันอารมณ์เหมือนกินแบบ กินขนมจีนอะเป็นเหมือนเส้นขนมจีนอะจะไม่ได้เหมือนเส้นก๋วยจั๊บที่เรากินอยู่บ้านเรา อารมณ์เหมือนเส้นขนมจีน แล้วก็เป็นน้ำซุปแบบรสชาติแบบจืดๆ ตามสไตล์เวียดนาม แต่จืดๆนะมันก็มีความกลมกล่อมนะ ก็สามารถที่จะปรุงได้ มาเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเนี่ยค่ะ แต่ที่ประทับใจมากเลยนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นกับเนื้อที่เขาใส่มา มันเปื่อยพอดี มันฉ่ำ มัน มันไม่มีมันเลยนะ คือมันไร้แป้งมากเลย แป้งมีแค่ในเส้นเท่านั้นแหละ คือโฮจิมินท์เป็นเมืองที่ คาเฟ่เยอะมาก ใครที่เป็นสายคาเฟ่อะต้องชอบ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านชานมไข่มุก บลาบลาบลา คือเยอะมาก อารมณ์เหมือนไปเชียงใหม่อะ เหมือนโซนนิมมาน ไม่ใช่แค่โซนนิมมานนะ เป็นโซนเมืองเชียงใหม่เลยอะ ที่คาเฟ่เยอะมาก hochimin เป็นเมืองที่สามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันอบอ้าวอะ ด้วยความที่ รถใหญ่อย่างรถยนต์เขาอ่ะมันยังไม่ค่อยเยอะ มันจะเน้นเป็นมอไซค์ มอไซค์เยอะมาก คือเป็นเมืองแห่งมอไซค์เลยก็ว่าได้ คือมอไซค์เยอะมากจริงๆ บีบแตรกันจ้าละหวัน คือไม่รู้ว่าจะหลบใคร แต่ยังไม่เคยเห็นอุบัติเหตุเลยนะ ยังไม่เห็นอุบัติเหตุจากมอไซค์เลยช่วงที่อยู่ที่โฮจิมินห์ แต่มันเยอะมากจริงไม่รู้ว่าแบบเสียงแตรตุ้ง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 ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน เวลาข้ามถนนนี่คือแบบใครที่แบบ เวลาข้ามถนนอ่ะกลัวๆเนี่ยจะต้องเกาะกลุ่มคนอื่นไว้นะ เราเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ได้ยินเสียงแตรเราจะตกใจแบบตกใจเบอร์แรงอ่ะ ตกใจเวอร์อ่ะ จนเพื่อนแบบ นี่ทุกคนร้านเนี้ยเป็นร้านที่อร่อยมาก เป็นร้านชานมไข่มุกที่อร่อยมากร้านนี้เลยค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยแบบไม่ได้เวอร์นะ อร่อยแบบ อร่อยถึงขั้นที่ว่ากินเสร็จจะกลับไปนอนที่โรงแรมอีก อ่ะนอนอีกแล้วจ้ะ เหมือนมากินแล้วก็นอนยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็ซื้อกลับมาแช่ตู้เย็นเพื่อที่จะกินอีกที่โรงแรม เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ กินชานมไข่มุกร้านเนี้ยประมาณเกือบห้าแก้วอะ มันอร่อยจริงๆ confirm คือต้องซ้ำต้องย้ำถ้าไปอีกไปกินอีกแน่นอน ถึงขั้นที่ว่าไปขอเจรจาเรื่องแฟรนไชส์กับเขาอะแต่เขาไม่ขาย เป็นเมืองที่อยากกลับไปอีกค่ะ อยากกลับไปอีกนะ ยังประทับใจอยู่ ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัว เราก็กลับมานอนกันที่โรงแรม และตื่นมาอีกทีบ่ายสี่โมงเย็น เหมือนไปกินแล้วไปนอนอะตื่นมาตอนสี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บ เราก็ออกไปเก็บแลนด์มาร์คค่ะ ไปเก็บแลนด์มาร์คตามจุดต่างๆ ทั่วโฮจิมินห์เลย สามารถที่จะเดินได้ไม่เหนียวตัวอย่างที่บอกไปว่าเป็นเมืองที่สามารถเดินได้ไม่เหนียวตัว เราก็เดินเก็บแลนด์มาร์คไปไม่ต้องนั่งรถนะคะ สามารถที่จะเดินแลนด์มาร์คต่างๆของโฮจิมินห์เขาก็จะแบ่งเป็น district ต่างๆ มันเดินง่ายค่ะ เดินไม่ยากแล้วก็แต่ละที่อ่ะไม่ไกลกันเหมือนเป็นเดินอ้อมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะ เดินง่าย ก็ใครที่ชอบที่ไหนก็เดินไปตามเก็บได้เลยนะคะ ที่เราไปก็จะประมาณนี้ค่ะ เดินเล่นชิวๆถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ที่โฮจิมินห์อ่ะเราชอบนะ เราว่ามัน อากาศมันยังโอเคอยู่ ถึงแม้ว่าจะเสียงรถเสียงดังมากก็ตาม เพราะว่าเสียงแตรมอไซค์เยอะจริงๆ เยอะแบบเยอะมากจริงอ่ะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเมืองที่ เดินเที่ยวได้อ่ะ ผู้หญิงเดินเที่ยวได้ เราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ไปเจอกับสาวเกาหลีคนหนึ่ง เขาก็เดินหาเที่ยวเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่โฮจิมินห์อ่ะ เป็นปีแล้วแหละ คนเดียว มาอยู่ที่โฮจิมินห์คนเดียวนะ แต่เราก็ไม่ได้ถามลึกหรอกว่าเขาทำงานอะไร เขาก็เดินมาเที่ยว เขาก็เลยขอให้เราถ่ายรูปให้ ทีแรกเขาเข้าใจว่าเราก็มาจากเกาหลีเหมือนกัน ก็เลยว่า เอ้ย ดีใจที่เจอ คนประเทศเดียวกันอะไรเงี้ย เขาก็เลยเดินเข้ามาทักทาย ก็ถ่ายรูปให้เขา ก็ถาม เขาว่า เอ้ย มันโอเคหรือเปล่า ที่นี่มันปลอดภัยไหม เขาก็บอกว่า เฮ้ย มันโอเคนะ แล้วก็เน้นเที่ยวกลางวันเอา ส่วนกลางคืนนะคะ ที่ไหนมันก็ มันก็ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงอ่ะ ก็ไม่สมควรที่จะไปเดินแบบเล่นริมถนนหรอกเนาะ ส่วนกลางวันอ่ะ คือเดินได้ค่ะ เดินเที่ยวได้ แต่ตอนกลางคืนเราก็เดินมาแล้วนะ เดินจากถนนฟาร์มงูเหลากับตลาดเบนทันอ่ะ เราก็พากันเดินมาแล้ว เราไม่ได้นั่งรถ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลกันมาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอันตรายอ่ะ ขออย่างเดียวเวลาไปเที่ยว เราต้องเก็บของมีค่าไว้ อย่าให้ของมีค่า มันแบบล่อตาล่อใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้มันมิดชิดก็โอเคแล้วนะ เวลาไปเที่ยวนะ หกโมงเย็นและได้เวลาสมควรแล้ว เราต้องไปต่อกันที่ถนนฟาร์มงูเหลานะคะ เราก็เปิด จี พี เอส ไป แล้วก็เดินตาม จี พี เอส นั่นแหละค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปที่ถนนฟาร์มงูเหลาเพื่อที่จะไปหา โอ้ยยุง เพื่อที่จะไปหา บริษัททัวร์ เพื่อจองตั๋วรถไปส่งที่มุ่ยเน่ คือมันเป็นรถมีรถบัสนะคะ ใช้เวลาเดินทางจาก hochimin ท์ไปมุ่ยเน่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงได้มั้ง เราก็เลือกเป็นรถนอน เราเดินทาง ไฟเช้าที่สุดเนี่ยค่ะ บรรยากาศถนนฟาร์มงูเหลา แล้วก็ไปหาอะไรกินนั่นนู่นนี่ คือมันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนคล้ายๆกับถนนข้าวสารทองหล่ออะไรอย่างนั้นเลย ก็ไปหากินข้าวกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปจองตั๋ว เราใช้บริการบริษัทนี้ค่ะ บริษัทนี้เลย อืม เราก็ทำการจองตั๋วนอนสี่คน แล้วก็จองรถจี๊ปไว้เลยเรียบร้อย เราต้องมาก่อนเวลารถออก สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะเอาบัตรจองตั๋วเราเนี่ย ไปเช็คอิน คือมันต้องเช็คอินนะ เหมือนอยู่สนามบินเลยอะไม่สามารถที่จะเอาตั๋วเนี่ยแล้วก็ขึ้นรถไปได้เลยนะ ต้องมาเช็คอินค่ะ เหมือนไปจีนเลยค่ะ ตอนไปจีนก็ต้องมาเช็คอินเหมือนกัน ซื้อตั๋วแล้วไม่พอนะ ต้องมาเช็คอินจ้า เป็นตั๋วรถนะ แต่ต้องไปเช็คอิน แล้วก็ไปเช็คอินก่อนเวลารถออก สามสิบ นาทีค่ะ เช็คอินเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ boarding pass มา ตอนเช้าเราก็หาอะไรกินรองท้องเนาะ นี่เลยจ้ะ ทุกคนบอกว่าอร่อย แต่เรา เราเป็นคนไม่ชอบกินขนมปังแบบแข็งๆอ่ะ เราชอบกินขนมปังแบบนุ่มๆ ไอ้เจ้าเนี้ยข้างในมันก็จะเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆกับเบคอนสไลด์ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสของของเวียดนามแหละ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วก็มีแตงกวา มีผัก มีมะเขือเทศ บลาบลาบลาใส่เข้าไป แล้วก็ประกบด้วยขนมปัง นี่ค่ะทุกคน นี่คือเจ้ารถนอน ที่ดีที่สุด <laughs> ที่เราเช่าได้นะคะ ก็ทุกคนก็ขึ้นไปตามที่นั่งของตัวเองที่ระบุไว้ใน boarding pass นะคะ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ คือมันค่อนข้างที่จะแคบ ใครที่เป็นคนตัวใหญ่อะจะอึดอัดหน่อยอย่างเพื่อนเราคนนึงอะมันเป็นคนตัวใหญ่มาก คือ ตัวใหญ่แบบตัวสูงเท่าผู้ชายอะมันกลัวที่กลัวที่แคบด้วย เพื่อนเราเป็นคนกลัวที่แคบ เราก็ต้องสละที่ที่ของเราที่มันเป็นที่ที่แบบ อยู่ชั้นล่าง เอ้ย อยู่ชั้นบนอะให้เพื่อนขึ้นไปชั้นบนแล้วเราอะอยู่อยู่ชั้นล่าง เพราะว่าชั้นล่างอะมันจะรู้สึกแบบแคบมากกว่า รู้สึกเหมือนเหมือนนอนในโรงอะ แบบอารมณ์นั้นเลยรู้สึกอึดอัด เพื่อนเราอะนอนไม่ได้ แต่เราอะคือหลับเหมือนตายอะแต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะต้องทำใจนะ เพราะว่ากลิ่นตีนนะคะทุกคน กลิ่นตีนมันแรงมากเลยนะ เพราะทุกคนต้องถอดรองเท้า คือที่มุ่ยเน่อะบรรยากาศมันจะแบบเป็นเมืองชายฝั่งทะเล บ่ายสองแล้วค่ะทุกคน เรานัดรถจี๊ปไว้บ่ายสอง นี่ก็คือรถจี๊ปของเราค่ะ เรามีโปรแกรมไปทั้งหมดสี่ที่ค่ะที่มุ่ยเน่ รถจี๊ปมารับเราปุ๊บ เราเขาก็ไปส่งที่ station แรกเลยค่ะ นั่นก็คือมันจะเป็นแบบ มันจะอารมณ์แบบเหมือนเป็นร่องน้ำ นึกภาพออกไหม เป็นร่องน้ำแล้วก็เป็นร่องน้ำเป็นทรายอะ แล้วก็มีน้ำไหล เราก็ต้องถอดรองเท้าเพื่อจะเดิน ไม่สามารถที่จะใส่รองเท้าเดินได้ มันก็จะอารมณ์แบบเดินเย็นๆ คือ มาเดินอะไรวะเนี่ย คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่ก็เดินไปได้สักพัก ถือว่ามาแล้วก็อ่ะถ่ายรูปยืนถ่ายรูป สักพักหนึ่งก็กลับกันเถอะ คือไม่ไหวแล้ว แดด เดินไปไม่สุดทาง และนี่ก็คือที่ที่สอง ว่าทุกคนมาก็จะมาจอดแล้วก็ถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบริมทะเลวิวก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จอดกันถ่ายรูปแป๊บเดียวเพราะว่ามันแดด คือเราใช้เวลาตรงนี้ประมาณห้านาทีเองนะ คือเขาจอดให้แล้วอ่ะ จริงๆจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราไม่ได้อยากจอดหรอก และนี่ก็คือวิวระหว่างทางนะทุกคน เป็นวิวระหว่างในการเดินทางไปที่ทะเลทรายขาว เราชอบบรรยากาศประมาณเนี้ย คือต้นไม้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่บรรยากาศมันดีอ่ะ มันก็เป็นชายทะเลฝั่งนึงเป็นชายทะเล ไปได้สักพักนึงมันก็จะเป็นแบบเป็นแบบทุ่งกว้างๆ แบบบรรยากาศดีๆ นั่งรถจี๊ปด้านหน้าของทะเลทรายขาวมันจะเป็น มันจะเป็นทะเลสาบค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แต่มันสวย คือสีน้ำอ่ะมันสวยจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่ เราไม่สามารถที่จะเอารถจี๊ปของเราอ่ะ ขึ้นไปบนทะเลทรายได้นะ เราต้องไปเช่ารถอีกทีหนึ่ง คือมันเป็นกฎของเขาอ่ะ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ จะเช่ารถจี๊ปก็ได้ หรือว่าจะเช่า เอ ที วี ก็ได้ แต่ไม่ได้ขับเองนะ เดี๋ยวมีคนขับให้ เราก็เลยเลือก เอ ที วี ค่ะ เพราะว่ารถจี๊ปได้ขึ้นแล้วไง ได้นั่งรถจี๊ปมาแล้วบรรยากาศแบบนั่งรถจี๊ปมาตามถนนที่เป็นบรรยากาศวิวดีๆสวยๆ โอเค บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ทีนี้ขอเป็น เอ ที วี แล้วกัน รู้สึกว่าคันนึงนั่งได้สองคน แล้วก็พร้อมคนขับอีกคนนึงก็เกาะเอวกันไปนั่นแหละค่ะ หรือว่าจะนั่งคันต่อคันก็ได้ แต่ว่าเรานั่งด้วยกัน ค่ารถ เอ ที วี ที่เราเช่านะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่น ดองต่อคันนะคะ เขาก็จะพาเราขับขึ้นไป คือใครจะเดินไปถ่ายรูปแบบชิลๆใกล้ๆก็ได้นะ แต่อย่าเดินเลย คือไปแล้วนั่ง เอ ที วี เนอะ เพราะมันมันจริงๆ การนั่ง เอ ที วี ไปเที่ยวบนทะเลทรายอ่ะ คือแบบ คือมันมันอ่ะ อารมณ์เหมือนไปเที่ยวสวนสนุกอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบเล่นรถไฟเหาะบนสวนสนุกเลยจริงๆ คือนึกภาพออกไหมว่าบนทะเลทรายอ่ะ คือบนทะเลทรายอะค่ะ มันไม่ได้เป็นถนนแบบแข็งๆเรียบๆเหมือนถนนทั่วๆไปอะมันก็จะเป็นคลื่นทะเล แล้วก็ด้วยความที่ทรายอะค่ะ มันจะแบบ มันนิ่มไง เพราะฉะนั้นเวลาที่ขับรถขึ้น ขับรถลงเนินต่างๆ มันก็มีโอกาสที่มันจะแบบ คือมันน่ากลัวมากตรงแบบกลัวว่ามันจะพลิกคว่ำหรือว่าขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็ถลายถลายกลับอะไรอย่างเงี้ย คือเราคิดไปเอง แต่มันไม่ถลายหรอก เอ ที วี อ่ะกำลังแรงส่งมันถึง เขาก็จะพาเราไปส่งตรงจุดที่มันสูงที่สุดของทะเลทรายตรงกลางทะเลทรายเลย เขาก็ทิ้งเราไว้ แล้วเขาก็มารับคนอื่นต่อ ตอนนั้นคือคิดในใจ จำเราได้เหรอวะ คือคนตั้งเยอะตั้งแยะอะนักท่องเที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะ เรายังจำเขาไม่ได้เลย แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราเดินไปตรงไหนของทะเลทราย เขาจะมารับเราถูกเหรอวะ เดินบนทะเลทราย ลมแรงมาก แดดแรงมาก คือแดด แดดตลอดวัน แต่ถึงแม้ว่ามันแดดอ่ะเราก็ต้องยอมเพราะว่าเราอยากจะได้รูปลง ig ไงคะแต่ว่ามันแดดนะแต่มันไม่ร้อนอาจจะเป็นเพราะว่ามันลมแรงเพราะว่าเราไปหน้าหนาวก็มีความเป็นไปได้ค่ะ วางกระเป๋าไม่ได้เลยนะวางกระเป๋าคือกระเป๋าปลิวอันนี้จริงๆคือไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์เลยนะจริงๆอันนี้คือแบบคือจริงๆอ่ะคือไม่รู้จะบอกยังไงกลัวคนบอกว่าเวอร์ไม่ได้เวอร์จริงๆลองไปดูนะคะ ก็เดินถ่ายรูปกันสักพักนึงไม่ได้เดินหรอกถ้าไม่ได้เดินก็หันหน้าหันหลังอยู่ตรงนั้นแหละก็ถ่ายรูปโอเคอิ่มอกอิ่มใจแล้วอยากจะกลับแล้วก็มองหา เอ ที วี เหมือน เหมือนส่งกระแสจิตให้เขาได้อะคือแค่อยากจะกลับแล้วเขาก็มารับแล้วอะขาขาขึ้นอะไม่เท่าไหร่นะขาลงนี่แหละจ้าคือลุ้นอะกลัวรถมันพลิกคว่ำอะตอนที่มันลงอะ ตอนนั้นถึงแม้ว่าถ้าเกิดตอนนั้นทำบล็อกก็ไม่สามารถที่จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายตอนที่นั่ง เอ ที วี ได้เพราะมันเสียวมากกลัวกล้องหลุดมือขนาดตอนนั่ง เอ ที วี นะคือแบบหลับตาหลับตาไม่เห็นเลยว่าสภาพจริงมันเป็นยังไงตอนที่แบบตอนที่เขาพาขึ้นพาลงเนินพามาส่งอ่ะพามาส่งพามารับมาส่งอ่ะไม่ได้ดูเลยจริงๆสารภาพเลยอารมณ์เหมือนนั่งรถไฟเหาะจริงๆตอนนั้นแหละบรรยากาศเดียวกันเลยคือหลับตาแล้วแต่มันมันมันเป็นความทรงจำที่ดีนะมันมันถามว่าไปอีกไปไหม อยากไปนั่ง เอ ที วี เล่นเหมือนกันแต่ อยากให้มันมีสนามบินที่มุ่ยเน่อะคือไม่ไหวกับการที่จะต้องนั่งรถนอนจาก hochimin เพื่อไปที่มุ่ยเน่ ห้าหกชั่วโมงอ่ะมันไกลเหมือนกันนะมันมันไกลอ่ะมันแบบ เราด้วยความอะไรหลายๆอย่างอ่ะเหม็นกลิ่นตีนอ่ะไม่ไหวแล้ว ก็เสร็จปุ๊บขากลับนะคะเราก็มาที่ทะเลทรายแดงอาจจะด้วยความที่ทะเลทรายขาวอ่ะมันสวยแล้วไงพอมาที่ทะเลทรายแดงอ่ะบรรยากาศเรารู้สึกว่ามัน มันไม่สวยอ่ะก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะก็พยายามถ่ายภาพมาให้มันสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้ เขาก็กลับมาส่งเราเดินตะเวน สำรวจมุ่ยเน่หน่อยซิตอนกลางคืนท่องราตรีมุ่ยเน่ตอนกลางคืนหน่อยซิว่าคาเฟ่ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ ไปแวะกินร้านนั้นร้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพลงอ่ะฟังไม่รู้เรื่องหรอกก็ไม่ได้รู้สึกสนุกที่เพลงแต่ก็เออไปนั่งกินอาหารนั่นนู่นนี่บรรยากาศชิลๆไปอะไรอย่างเงี้ยร้านไหนจะโอเคฟังเสียงคลื่นไปเสียงคลื่นกระทบฝั่งเสียงคลื่นแรงมากแรงจนกลัวคือกลัวเสียงคลื่นมากคือมันแรงมากจริงอ่ะมันน่ากลัวมาก เราก็เดินกันถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มแหละแล้วก็ขึ้นรถกลับ ที่ hochimin ถึง hochimin ประมาณตีสี่ค่ะแล้วก็เดินจากถนนฟาร์มูเหลากลับไปที่ที่พักอาบน้ำนอนตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเที่ยงแล้วก็ฝากกระเป๋าแล้วก็เดินออกหาของกินกลับไปที่ร้านชานมไข่มุกร้านเดิมเนี่ยจำตึกนี้ไว้ก็ได้ค่ะมันอยู่ข้างๆกันค่ะเดินไปไม่ไกลอยู่ซอยเดียวกันอยู่อยู่ถนนเส้นเดียวกันเลย แล้วก็ขากลับจากชานมไข่มุกก็อ่ะขอแวะทานกาแฟสักหน่อยแล้วกันเห็นมีคนเข้าร้านนี้เยอะแต่ว่ารสชาติของกาแฟร้านนี้เรารู้สึกว่า มันยังไม่โอเคยังไม่โดน แต่เค้กเค้กชาเขียวอ่ะเด็ดแล้วก็ซื้อของฝากเสร็จปุ๊บประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็ไปที่สนามบินค่ะ ก็เรียกแท็กซี่ไปที่สนามบินใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็ถึงสนามบินแล้วก็กลับเมืองไทยโดยสวัสดิภาพประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปแล้วใครที่ดูมาจนจบ ถึงตรงนี้นะคะ ข้อแนะนำนะคะ ไปไหนมาไหนจริงๆต้องระวังตัว พยายามเก็บของมีค่าให้ดี อย่าไว้ใจคน หาข้อมูลให้มันดีๆ ทุกที่มีสองมุมสองด้านหมด มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะโชคดีไปเจอคนดีๆหรือเปล่า หรือว่าไปเจอคนที่ไม่ดี โชคดีว่าตอนที่เราไปอ่ะ เราเจอแต่คนดีๆ เราก็เลยทริปนี้ทุกคนมันเป็นความความภูมิใจอย่างหนึ่งคือไม่โดนโกงเลยจ้า เย้ ไม่โดนโกงคือรู้สึกชนะ คือรู้สึกแบบ ใครจะว่าฉันมาที่เวียดนามแล้ว ฉันไม่โดนโกง ฉันเหมือนมาไม่ถึงเวียดนาม ก็ช่าง แต่ฉันรู้สึกชนะ ฉันไม่โดนโกงจ้า ไม่เหมือนรีวิวอื่นๆ รีวิวอื่นๆ หลายคนจะโดนโกงค่านั่นค่า รู้สึกว่าไม่ได้โดนโกงนะ ไม่ได้โดนสักที่เลย เพราะว่าราคาต่างๆ อย่างเช่น รถ เอ ที วี รถจี๊ปอย่างเงี้ย ก็เป็นราคา ราคา standard ราคาที่ดูรีวิวมาแล้ว มันราคานี้แหละ มันโอเคแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะ ถามว่าให้ไปอีกรอบนึงก็อยากจะไปนะ เป็นเมืองที่ยัง ยังคิดว่าจะไปอีกอะ เมืองเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวทริปหน้าๆ เดี๋ยวไปดาลัด ไปซาปา เดี๋ยวมาทำรีวิวอีกนะ ตั้งใจและซาปาต้องโดน จริงๆ แต่ต้องมีเวลาเยอะๆ ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ผู้หญิงเที่ยวได้ค่ะ ก็ระมัดระวัง พยายาม ใครที่อยากลองไปคนเดียวก็ ก็ไปได้ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็อย่าไปเดินนะคะ ก็หาที่พักที่มันปลอดภัยที่มันดีๆ ดีที่สุด ที่พักนี่ต้องเลือกดีๆนะ ต้องเป็นที่พักที่ปลอดภัยจริงๆ คือที่พัก ที่พักปลอดภัยอ่ะ การเที่ยวอื่นๆมันก็ มันก็เซฟได้เยอะ คลิปน่าจะยาวมากๆแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อกัน <laughs> เอาไว้ทริปหน้าดีกว่า เดี๋ยวมาแชร์ใหม่ ทริปนี้ต้องพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ สำหรับใครที่ดูจนจบนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ